สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองนะคะ วันนี้สองพามาชมรถรุ่นนิยมหนึ่งคันนะคะ จะเป็นคันนี้เลย จะเป็น Altis 1.8 นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฮบริดด้วยนะคะ ตัว Mid Auto ค่ะ ราคาอยู่ที่ 579,000 นะคะ ผ่อน 84 งวดนะคะ จะอยู่ที่ 9,952 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี 2019 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะเลนส์ LED นะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัดกับโครเมียมด้านบนนะคะ ลงมาจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สวยๆเลยค่ะ ด้านข้างก็ตัดกับโครเมียมนะคะ มาเท่ๆเลยค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ดูพรีเมียมนะคะ แล้วล้อนะคะจะเป็นล้อขอบ 16 นะคะ ยางใหม่ๆเลยค่ะ ล้อแม็กมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ นี่สวยๆเลย นะคะ กระจกข้างนะคะ จะเป็นพับไฟฟ้านะคะ กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆนะคะ สามารถเปลี่ยนโหมดที่พวงมาลัยได้เลย แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ไมล์นะคะจะอยู่ที่ 143,000 นะคะ แล้วก็หน้าจอวิทยุนะคะ จะเป็น 8 นิ้วนะคะ สวยๆเลยค่ะ สามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB นะคะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีช่องใส่แก้วมาให้ด้วย ช่องเก็บของค่อนข้างครบกันเลยนะคะ
ภายใน
จะเน้นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆเลยค่ะ นั่งสบายนุ่ม นะคะ สวยๆใหม่มากๆเลย แล้วก็มีเบาะนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ กว้างมากๆเลย หากลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะ ชอบความสปอร์ต นุ่มเงียบพรีเมียม แล้วก็ ประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ มี แอร์มาให้ด้วยนะคะ เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปแย่งแอร์ข้างหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่เปิดไปนะคะ ก็จะเป็น ห้องสัมภาระนะคะ กว้างมากๆลึกด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์ยางอะไหล่มาให้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็ไฟนะคะจะเป็น ไฟ Full LED นะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วย นะคะ เซ็นเซอร์มาพร้อมคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ น้ำมันก็สามารถรองรับE20 นะคะ เบนซินก็สามารถเติมได้ 91 95 สามารถเติมได้หมดเลยค่ะ หากลูกค้านะคะท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้เข้ามาดูรถได้ที่โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมือง 099-363-5997 เข้ามาติดต่อ 2 ได้เลยค่ะ ทุกวันนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สงสัยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถทักเข้ามาหา 2 ได้เลยนะคะ ที่นี่โปรดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถที่นี่ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ